โอ๊ย อะไรเนี่ยคะคุณวอ
ยังจะมีหน้ามาถามอีก
ออม นี่งานที่ฉันสั่งให้เธอทำใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะหัวหน้า
ช่วย งานที่ฉันสั่งให้เธอทำมันง่ายมากเลยนะแต่ทำไมเธอถึงทำไม่ได้เรื่อง
หนูขอโทษค่ะหัวหน้า ครั้งหน้าหนูจะปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ
ขอโทษ นี่เธอขอโทษมากี่ครั้งแล้วออม ผิดซ้ำผิดซากจนเป็นนิสัยเลยนะจ๊ะ
หัวหน้าคะ ฟ้าก็เห็นพี่ออมเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
พยายาม ถ้าพยายามแล้วได้แค่นี้ก็ลาออกไปเถอะ
ฟ้า เธอก็ไม่ต่างอะไรกับออมหรอกนะ ไม่เก่งอะไรสักอย่าง งานที่หัวหน้าให้ทำก็ทำไม่เคยเสร็จทัน
จะเสร็จทันได้ยังไงล่ะคะ ก็พี่วอลเล่นเอางานของตัวเองมาให้ฟ้าทำหมดเลย
หยุดภาพนี้เลยนะ
นี่หยุดเถียงกันได้แล้ว ถ้าเธอทำพลาดอีกนะออม เธอคงจะรู้ชะตากรรมของตัวเองนะ
ค่ะ หัวหน้า
ไปไปทำงานกันได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆเดินครับหัวหน้า
เอ๊ะ
มีอะไรครับหัวหน้า นี่ลุง เข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ลุงก็เดินเข้ามานี่แหละพ่อหนุ่ม
อ้าว กวนเหรอลุง อืม ดีนะมีคนห้าม ถ้าไม่มีคนห้ามลุงโดนแล้ว
นี่ลุง
ครับ
มาเป็นพนักงานที่นี่เหรอ
ผม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อะไรกันแค่นี้ยังไม่รู้แล้วชีวิตนี้จะรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย เอาไม่ตอบลุงมีปากไหมเนี่ย ไปเลยไปไปหลังบริษัทนู้นเลยไปเห็นหน้าแล้วฉันหงุดหงิด
อ้าว ไปสิครับลุง เดี๋ยวก็โดนหรอก ถึงหัวหน้าผมจะหน้าตาดี แต่ก็ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
นี่แหละลูกน้องที่ฉันต้องการ
ครับ หัวหน้าคนสวย
ถ้างานที่เราทำ เป็นงานที่เราชอบ ก็คงจะดี
หนู
คะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
นี่หนูทำงานอยู่เหรอ ขอลุงดูหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ฝีมือหนูดีนะเนี่ย หนูอยู่แผนกออกแบบเหรอ
ขอบคุณค่ะ หนูไม่ได้อยู่แผนกออกแบบหรอกค่ะ เพราะแผนกนี้เข้ายาก โอกาสของหนูคงไม่มีหรอก เพราะหนูไม่มีเส้นสายค่ะ
ก็เพราะแบบเนี้ย ลุงถึงได้เบื่อ
อะไรนะคะลุง
อ๋อเปล่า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  เลิกร้องได้แล้วนะหนู ยิ้ม แล้วยอมรับมัน เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
ขอบคุณค่ะลุง
ทำไมพี่วอไม่ทำเองเนี่ย ยากก็ยาก โอ้ยเครียด
อ่ะนี่ งานใหม่ สู้ๆนะฟ้า
พี่วอคะ มันเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ ทำไมพี่วอไม่ทำเองบ้างล่ะคะ
แล้วทำไมฉันต้องทำเองด้วยล่ะในเมื่อฉันมีเธอ
แล้วถ้าบริษัทให้พี่วอทำงานเองจริงๆ พี่วอจะทำได้เหรอคะ
อืม ไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะฉันเส้นใหญ่พิเศษลูกชิ้น รู้ไหม ว่าฉันจะได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นหัวหน้าเธอแล้วนะ ไม่ต้องงง เพราะเดี๋ยวถึงวันงานเปิดตัวสาขา หัวหน้าจุ๋มก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการไงล่ะ อ้อ แล้วหลังจากนี้ ห้ามเรียกฉันว่าพี่นะ ให้เรียกฉันว่า คุณวอ <laughs>
หนูขอโทษค่ะหัวหน้า
พี่ออม
ฉันไล่เธอออก
อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูทำตำแหน่งนี้ไม่ถนัด หนูขอลองตำแหน่งอื่นก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ขนาดตำแหน่งง่ายๆเธอยังทำไม่ได้ แล้วนับประสาอะไรกับตำแหน่งอื่นออกไปจากบริษัทได้แล้วไปสิ
ค่ะหัวหน้า
ออม เสียใจด้วยนะ ประตูอยู่ทางนู้นนะ
พี่ออม เสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณนะฟ้า
ฟ้าที่ฉันยังไม่ไล่เธอออกไม่ใช่เพราะว่าฉันใจดีหรอกนะ แต่เพราะว่าวันนี้เลิกงามยามดีจะมีงานเปิดตัวสาขาโฉมใหม่และผู้จัดการคนใหม่
ค่ะหัวหน้า
หัวหน้าครับ วันนี้ท่านประธานจิรายุไม่มา แล้วใครจะมาเปิดงานแทนล่ะครับ
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ออม
สวัสดีค่ะหัวหน้า
นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอมาแทนท่านประธาน
ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันมาในฐานะผู้จัดการ แล้วก็เป็นมือขวาของคุณพ่อท่านประธานค่ะ
ผู้จัดการ
ใคร ใคร คุณพ่อท่านประธาน เธออย่าพูดเพ้อเจ้อนะ
ฉันเอง ฉันชื่อชัชลิตชัยหนูเกต เป็นคุณพ่อของประธานบริษัทนี้ อ้าวหนู จะไปไหนเหรอ ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยเนี่ย วันนี้หนูลาเหรอ
หนูโดนไล่ออกแล้วค่ะลุง หนูทำงานพลาด มันไม่ใช่งานที่หนูถนัดจริงๆค่ะ
ถ้างั้น หนูก็ไปทำงานที่หนูถนัดแล้วกัน มิว พ่อเจอคนที่เก่งในการออกแบบที่จะมาช่วยเราแล้วลูก
จริงเหรอครับคุณพ่อ
จริง พ่ออยากจะจัดงานเปิดตัวสาขาใหม่ แล้วก็แต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่ประจำสาขานี้ด้วย
ใครเหรอครับคุณพ่อ
เขาชื่อหนูออม
เออท่านคะจุ๋มขอโทษค่ะอย่าเอาเรื่องจุ๋มเลยนะคะจุ๋มรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
คุณหัวหน้า คุณนี่ทำงานไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเลยนะ คุณให้คนที่เขาไม่ถนัดในงานนั้นๆไปทำงานที่พวกเขาไม่ถนัด ต่อให้ดันทุลังแค่ไหน งานมันออกมาไม่ดีหรอก วิธีแก้ที่ถูกจุด คือ คุณต้องหาสิ่งที่พวกเขาถนัดให้พวกเขาทำหนูออมเขาเก่งเรื่องการออกแบบมากๆเก่งกว่าคนที่คุณพามาซะอีก วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่ลอยไปลอยมา ไม่มีประโยชน์กับองค์กร ฉันไม่เอานายไว้แน่
สวยแล้ว ตกงานคู่เลย
เชิญคุณทั้งสองออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว เห็นหน้าพวกคุณแล้วผมหงุดหงิด อ๋อ อย่าลืมเก็บของออกไปให้หมดด้วยนะ
ค่ะท่าน ไปพ่อแม่
ไม่ไป
บอกให้ไปเลย
ไปก็ได้
คุณออม ปลาไม่ผิดหรอกที่บินไม่ได้ นกผิดตรงไหนที่ว่ายน้ำไม่เก่ง สิ่งที่คุณทำได้ คนอื่นอาจจะทำไม่เป็น คุณเก่งในแบบฉบับของคุณนะคุณออม
ค่ะท่าน ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะพี่ออม
ขอบใจนะฟ้า เสียงเครื่องจักรบนหัวรถไฟ ปูนปูนดังมาแต่ไกล ปูนปูนดังมาแต่ไกล บนหัวรถไฟชึกชักชึกชัก บนหัวรถไฟชึกชักชึกชัก บ๊ายบาย